มาครับทุกคนวันนี้เดี๋ยวผมจะเล่นแบบไม่ใส่ knight เราจะเป็นหนูในเขื่อนกันนะครับบอกเลยว่า trick นี้เป็น trick ที่ล่า knight แบบไม่ต้องใช้ knight เลยนะแต่อาจจะต้องใช้ความใจเย็นนิดนึงนะในการแบบได้ knight มาในโหมด Not Treat สามสิบ เค นะมาเดี๋ยวเราดักชั้นหนึ่งเลยก็แล้วกันนะผมจะไม่ดักชั้นสองนะ อันนี้ผมแกล้งเพื่อนมาสักพักแล้วเพื่อนก็ไม่ยอมดูเลเซอร์ผมเลยนะครับ นี่ไงเหยื่อเรามาแล้วนะครับ ถ้าโชคดีเจอ knight ถ้าโชคร้ายก็ไม่เจอ knight นะครับ มีตัวหนึ่งขึ้นไปแล้วนะครับ เอาเรียบร้อยนะครับ แล้วเหมือนหัวจะแหลมๆด้วยโอเค ตัวนี้อาจจะเป็น knight นะปะ ถ้าโชคดีได้ knight ไม่ติดยุทธเราเก็บเข้า safe เลยนะครับ เดี๋ยวจะเอา knight ไปต่อทุนก็ได้นะ เอา knight ไปหา knight อีกทีหนึ่ง เดี๋ยวผมเก็บเข้า safe ก่อนนะ คน <laughs> ไม่ใช่คนไทย โอเค คิดว่าคนไทย ข้างล่างผมมีตัวนะครับ ถ้ามันเล่นข้างล่างนี้เราลงไปตรงนี้ได้นะครับ โอเค เรียบร้อยนะครับ เขื่อนผมไม่ค่อยแนะนำให้เล่นเท่าไหร่นะ มันมุมดักมันเยอะนะครับ ได้เวลาใส่ knight ล่า knight แล้วทุกคน มันมีตี้ซ้ายกับตี้เต็นนะครับ เหมือนบวกกันอยู่มั้งเนี่ย น่าจะ เอ็ม เค ด้วยนั่นน่ะ นี่ไง เจอละ เรียบร้อยเอ้ย โดนด้วยนะ โอเค แตกหนึ่งนะครับ
Target eliminated.
อยากผมอยากไปเก็บศพมากเลย แล้วซ้ายมันก็มาด้วย โห ศพเต็มเลยตรงนี้ เดี๋ยวเก็บ knight เข้า safe ก่อนนะ แล้วเดี๋ยวเราไป ไปเก็บ knight ดีกว่าทุกคน ผมไม่เก็บไม่ได้ไอตัวข้างล่างนี่มันก็จะเล่นเราตลอดเลย โอ้โห ยิงไม่ทัน ไปไหนละ เหมือนจะแตกนะครับ ผมว่า ทุกคน ผมว่าผมไม่เอา knight ดีกว่าวะผมไม่อยากเล่นกับไอ้พวกนี้เลยละ ถ้าผมเล่นต่อผมว่า ผมไม่ ผมไม่ได้เก็บ knight แน่นอนนะ เราวิ่งไปเก็บ knight ดีกว่านะ ไอตัวนี้ว่าที่ผมยิง โอ้โห เหมือนเขาเก็บไปแล้วนะทุกคน เวรกรรมหายไปละ ไม่น่าไปเล่นกับไอ้ตี้นั่นเลยอ่ะ